Skin Barrier นะคะจะอยู่ชั้นนอกสุดของผิวหนังชั้นนอกค่ะ หรือว่าอยู่เหนือชั้น Stratum Corneum ค่ะ โดยจะมีส่วนประกอบหลักด้วยกันอยู่ 3 ตัวนะคะ ซึ่งเป็นสารในกลุ่มของไขมันค่ะ ตัวแรกนะคะคือคอเลสเตอรอลค่ะ มีปริมาณประมาณ 25%ค่ะ ที่ 2 นะคะ คือกลุ่มของ ceramide ค่ะ มีปริมาณประมาณ 40-45%ค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ คือกลุ่มของกรดไขมันจำเป็นหรือ Free Fatty Acid มีปริมาณ 10-15%ค่ะ บทบาทสำคัญนะคะก็คือช่วยปกป้องผิวจากสิ่งแวดล้อมหรือว่าสารอันตรายต่างๆนะคะ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราด้วยค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ Skin Barrier ของเราลดลงหรือว่าถูกทำลายลงเนี่ย ผิวของเราก็เจอกับสิ่งแวดล้อมหรือสารอันตรายต่างๆ ได้โดยตรงเลยค่ะ ปัญหาผิวต่างๆ ก็จะตามมาได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวขาดความชุ่มชื้น ผิวแห้งกร้าน หรือผิวแดงลอกเป็นขุยนะคะ หรือแม้กระทั่งในระยะยาวก็ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยก่อนวัยอันควรได้เลยค่ะ สามารถหาตัวช่วยหรือว่าสกินแคร์มาบำรุง Skin Barrier ของเราได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นกลุ่มของ hyaluronic acid นะคะ หรือกลุ่มของคอเลสเตอรอลหรือ ceramide หรือเปปไทด์หรือแม้กระทั่งเจ้า niacinamide ค่ะ ใครไม่แคร์ดร.แอนน่าแคร์